อ๋ออยู่นี่ เป็นลูกคอกปลาช่อนนะมันกัดนะแม่เนี่ย แต่มันกัดแบบระแวงระแวงอ่ะ กัดไม่เต็มใจกัดเหยื่อ นั่นนั่นนั่น เฮ้ยสวยนะ แม่มันอ่ะ กัดจิ๊บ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  อุ้ย ปลาช่อน เออเออเออไล่ตาม มันกัดโหดนะแต่มันกัดไม่ค่อยโดน ปลาเข้าข้างตลิ่งหลายตัวเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว วูบใส่ วูบใส่ นี่ไงโดนแล้ว นี่ไงโดนแล้ว นี่ไง นี่ไงดุนักเฮ้ย ดุนัก แม่ดุจริงๆครับคอกนี้เป็นแม่คอกปลาช่อนนะครับไซส์ประมาณเกือบโลเนี่ย ซัดเข้าไปครับผม ดุจริงๆเอาจนได้ครับ ปลาคอกเนี่ยคอกที่เนี่ยแม่มันใหญ่นะครับก็ดูดิ โอเคครับผมเราจะปล่อยมันไปใช้เป็นกบยางแก้คันจิ๋วนะครับแล้วก็คันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ลูกมันขึ้นอยู่เงี้ยตีสั่งสอนมัน เดี๋ยวปล่อยมันไป ดูเอาแบบมันดุจริงๆ เนี่ยครับมาด้วยคันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ครับผมเฮ้ยมีโอ้โหมีสองตัวมีตัวขึ้นน้ำเห็นไหม ไป กำมือนึงอ่ะเห็นไหมไซส์มาเป็นโลครับปล่อย ไป โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับสุดยอดครับผม ฮะ